สวัสดีค่ะ พบกันนะคะอีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ รีวิวผลงานอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เตรียมส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถอีแต๋น6ล้อใจแอนบิ๊กดัมนะคะรองรับน้ำหนักในการบรรทุกอยู่ที่ 5-7 ตันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างของ Isuzu 110 นะคะ เกียร์ Mitsu Canter 4 Wheel เครื่อง Kubota ZT 155 แบบสตาร์ทในตัวนะคะ ในส่วนของคันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานแบบว่าไม่ได้เยอะมากไม่ได้หนักมากนะคะ เหมาะสมกับช่วงล่างที่เราจัดสเปคให้กับทางลูกค้านะคะ กระบะเป็นกระบะเหล็กนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 185 ยาว3เมตร10 ความสูงอยู่ที่1เมตร50ค่ะ สีสันสั่งได้นะคะ ชอบแบบไหนสั่งแบบนั้นได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 380,000 บาท สามารถซื้อได้ทั้งระบบเงินสด ซื้อผ่านธกส.แล้วก็แบบแบ่งจ่าย2งวดนะคะ ใครที่เป็นสายแบบใช้งาน สำหรับครอบครัวนะคะ งบไม่เยอะ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเลย กระบะเหล็กค่ะ โครงสร้างแน่นหนานะคะ ใช้งานกันแบบยาวๆ ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่สอบถามรายละเอียดกันได้ทั้ง2สาขานะคะ ที่สาขา อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ที่สาขาศรีธาตุนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ฝากติชมอีกหนึ่งผลงานนะคะ จากอีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมิของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ